ครับวันนี้ครูแม็กก็มาพ่นยาฆ่าหญ้าอ้อยนะครับ ซึ่งยาที่ครูแม็ก เอามาพ่นก็คือเป็นยารัวอ้อยก็คือพ่นทับอ้อยได้เลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นอะมิทรีนนะฮะ ตัวที่สอง ก็จะเป็น อะซีโทคลอนะฮะซึ่งตัวนี้ทั้งคุมทั้งฆ่านะครับ ตัวที่3ขวดเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นพวกไดยูรอนนะครับ3ตัวนี้ราคาก็700กว่าบาทนะครับ ผสมใส่ในถัง200ลิตรได้1ถังต่อ1กล่องนะครับ700กว่าบาท แล้วมาดูหญ้าที่ครูแม็กพ่นนะฮะเนี่ยมาเข้ามาเลย อันดับแรกนะครับ แปลงอ้อยที่พ่นยาฆ่าหญ้ารัวอ้อยนี่ดินจะต้องมีความชื้นเนี่ยครับ ดินจะต้องเปียกๆชุ่มๆอย่างเงี้ย มันถึงจะตายดีไม่งั้นมันไม่ตายครับ เรามาดูหญ้านะครับ มันมีทุกอย่างเลยหญ้าตรงเนี้ยก็คือมันมีทั้งหญ้าเครือหญ้าเถาตดหมูตดหมานะฮะ เครือถั่วแดงมันเต็มไปหมดเลยหญ้ารกมาก แล้วครูแม็กก็จะมาอัปเกรดให้ดูนะครับว่าพ่นไปแล้วมันจะตายไหมนะฮะ แล้วรอดูคลิปต่อไปครับว่าพ่นไปแล้วหญ้ามันจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวโอเคครับพบกันคลิปต่อไปกับครูแม็กครับสวัสดีทุกท่านครับ